สิ่งที่ท้าทายเราตอนนี้นะครับ ก็มีตลอดห่วงโซ่อาหารเลย
วิกฤตทางตรงก็คือเรื่องวิกฤตเรื่องการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ วิกฤตภัยพิบัติ หรือแม้แต่การแพร่ระบาดของโรคระบาด
เรานั่งวัดอุณหภูมิ นั่งวัดปริมาณน้ำฝน แป๊บเดียวตอนเช้าคือ ยี่สิบเก้า ตอนเย็นๆเกือบ สี่สิบ แล้ว อย่างเงี้ยพืชเนี่ยน็อกภายในข้ามวันเลย หรือผลผลิตเนี่ยรสชาติเสียหายคุณภาพเสียหาย ท่วมกับแล้งจะสลับกันยังกะตีกลอง พูดได้คำเดียวว่าถี่ขึ้น รุนแรงขึ้น คำนวณไม่ได้มากขึ้น
ภาวะวิกฤตน้ำท่วมมานี่ก็พูดจริงๆก็ปีที่สามแล้วนะคะเราเป็นนาลุ่มปัญหาเรื่องน้ำก็มี ก็เลยปรับพื้นที่นะคะทำนาข้าวนะคะลดลง ปรับคันนาให้สูงขึ้นแล้วก็ตรงที่ลุ่มมากๆเราก็ปลูกพืชทำเป็นนาบัวนะคะให้เข้ากับบริบทมากที่สุดค่ะ เราทำอินทรีย์ในชุมชนคนเดียวมันก็เหมือนรอบข้างยังเป็นเคมีอยู่นะคะจุดตรงนี้ก็มีความรู้สึกว่าอยากขับเคลื่อนให้ตำบลคูเมืองนะคะเป็นตำบลของเกษตรอินทรีย์ก็เลยเข้าไปประสานงานกับทางองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองผู้นำชุมชนนะคะร่วมประชุมการวางแผนหารือเพื่อที่จะให้มีการขับเคลื่อนในระดับตำบลนะคะตรงนี้และเราก็ยังชวนโรงเรียนนะคะอีกห้าโรงเรียนในตำบลคูเมืองนะคะมาร่วมฟังนโยบายนะคะนโยบายอาหารปลอดภัยในโรงเรียนเพื่อที่จะให้การขับเคลื่อนเป็นไปทั้งระบบนะคะชุมชนปลูกโรงเรียนช่วยรับซื้อเด็กๆได้ทานผักปลอดภัยตรงนี้พ่อแม่เขาก็เห็นด้วยในการขับเคลื่อนนะคะก็ค่อยๆดำเนินการจนกระทั่งนะคะวันนี้นะคะชุมชนก็ได้มีผลผลิตเข้าสู่โครงการอาหารกลางวัน
พอดีไปรู้จักกับกลุ่มกินสบายใจ เรากินเราทานพืชผักที่เราปลูกเอง ที่เรามั่นใจได้ว่ามันปลอดภัยจากสารเคมีที่เป็นพิษเนี่ย เราก็อยากให้คนรอบข้างเรา แล้วผมไปขายของที่โรงพยาบาลมะเร็งด้วย เจอเยอะมากคนไข้ด้วยโรคมะเร็ง ก็เลยอยากจะเอาประสบการณ์ของตัวเองตรงนี้ไปเผยแพร่ไปแบ่งปันให้กับพี่น้องเราได้หันมาใส่ใจกับสุขภาพ
ตลาดสีเขียวคูเมืองนะคะเป็นอีกตลาดหนึ่งที่คะที่ร่วมกับทั้งชุมชน ผู้ที่ได้ผลประโยชน์ก็คือเกษตรกรนะคะอย่างน้อยๆนะคะเขาได้รายได้นะคะได้รายได้จากการปลูกไม่ต้องเดินทางไปขายในตัวเมือง คนในชุมชนก็ได้ประโยชน์ในเรื่องของการบริโภคผักที่ปลอดภัยเด็กๆก็ได้ร่วมเรียนรู้แลกเปลี่ยนในเรื่องของการขายนะคะในเรื่องของการผลิตตรงนี้ก็จะเป็นการเชื่อมโยงกันทั้งหมดเลยนะคะทั้งนักเรียนผู้ปกครองชุมชน
ตอนนี้เราก็มีการแปรรูปสินค้าเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้ทานได้ง่ายขึ้นสะดวกขึ้นในรูปแบบของ Farm to Table ทุกคนที่ทานอาหารทุกจานที่เกิดขึ้นจาก Farm to Table คุณจะมีส่วนช่วยดูแลรักษาธรรมชาติ เรากำลังจะเดินไปในทิศทางต่อไปคือการทำให้ผู้บริโภคกลายเป็น Change Agent คือผู้นำแห่งการเปลี่ยนแปลงร่วมกันกับเกษตรกร
เราทำตลอดห่วงโซ่อาหาร เราส่งเสริมการผลิตทำคุณภาพมาตรฐานเพื่อที่จะสร้างความร่วมมือกับผู้บริโภค สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ทำตลาดในหลายๆระดับ เพราะฉะนั้นพลังของการบูรณาการเครือข่ายเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญในการรับมือกับภาวะวิกฤตค่ะ
พื้นที่นี้ก็เป็นอีกบทพิสูจน์หนึ่งที่ในช่วงวิกฤตก็ได้ได้ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่หนึ่งเราปลูกผักอายุสั้นแล้วเราก็เก็บเกี่ยวผลผลิตนั้นไปให้กลุ่มคนเปราะบางที่อยู่บริเวณรอบๆนี้ สอง พื้นที่ตรงนี้เป็นตลาดเพื่อเชื่อมโยงกับกลุ่มผู้บริโภคที่ต้องการเข้าถึงอาหาร สาม เราทำเรื่องกลุ่มปันอาหารปันชีวิตวิกฤตโควิด สิบเก้า เราจะไม่ทิ้งกันอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือช่วยเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการระบายสินค้า แล้วก็ส่งมอบอาหารที่ดีมีคุณภาพนั้นนะให้กับกลุ่มคนเปราะบางจำนวนมาก ส่วนอีกสำคัญหนึ่งคือเมือง ต้องเปิดพื้นที่ในการพาคนเมืองไปรู้จัก ผู้ผลิตหรือว่าเกษตรกรรายย่อยที่ผลิตอาหารที่ดีมีคุณภาพผลิตอาหารที่ดูแลทรัพยากรธรรมชาติดูแลสุขภาพของพวกเราให้มากขึ้น โดยมีพื้นที่เชื่อมโยงและกระจายอาหารหรือตลาดเขียวหรือตลาดทางเลือกในเมืองเนี่ยเป็นกลไกสำคัญในการทำให้คนสองกลุ่มนั้นน่ะได้มารู้จักมาปฏิสัมพันธ์กัน
เราจัดให้เกิดตลาดนะครับ ซึ่งผู้ผลิตเองนะครับที่อาจจะปลูกผักที่บ้านนะครับปลูกผักในชุมชนเนี่ยสามารถส่งต่อมาให้กับ คนที่มีความต้องการนะฮะกระจายอยู่ตามพื้นที่ต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่โรงเรียนที่โรงพยาบาลนะฮะในที่ชุมชนนะครับเกิดโมเดลของตลาดเล็กๆน้อยๆนะครับแล้วก็ส่งเสริมครับให้ประชาชนเองนะครับได้ปลูกพืชผักนะฮะเอาไว้รับประทานเองที่บ้าน สิ่งที่เราทำทั้งหมดนี้นะครับก็จะทำให้เกิดตั้งแต่นะครับ Food Environment นะครับระบบของการผลิตอาหารนะครับที่ดีที่มีความยั่งยืนที่เหมาะสมต่อสิ่งแวดล้อม และก็สิ่งแวดล้อมเองก็เอื้อต่อการมีสุขภาพดีร่วมด้วย อันที่สองก็คือ Food Literacy นะครับ ทำให้ประชาชนมีความรู้ เรื่องอาหารและระบบอาหาร และอีกอย่างนึงครับที่ต้องเน้นเลยก็คือเรื่อง Food Policy นะครับการมีระบบนโยบายนะฮะ ที่ภาครัฐช่วยหนุนเสริมไว้ตั้งแต่ด้านบนเนี่ยนะครับจะทำให้การทำงานของเราในระดับชุมชนเองนะครับและในระดับบุคคลเนี่ยทำงานง่ายขึ้น เหล่านี้นะครับคือสิ่งที่สสสเรามุ่งเน้นการทำงานนะครับซึ่งเราจะพยายามเลือกทำในสิ่งที่เกิดผลกระทบในวงกว้างนะครับและมีเป็นสิ่งที่ประเทศชาติมีความจำเป็นและมีความต้องการนะครับทั้งนี้ก็เพื่อผลประโยชน์นะครับของ ทุกๆคนในผืนแผ่นดินไทย